ตั้งแต่ สิบโมง
รู้เท่าไหร่นะ
สามหมื่น
สามหมื่นกว่า
ฟินแต่จบแบบงมงมโอ้ยงงงงนี่งมงมมาแล้ว ทุกคนเปิดประเด็นเลยไหม เออเปิดประเด็นเลยดีกว่า
อ่ะ ก็ หลายๆคนน่ะ เขาก็แบบ ก็คาดหวังเยอะอะเนาะ แต่เราพูดถึงเรื่องซีรีส์วันนี้ก่อนดีกว่า สำหรับ สำหรับตัวหยิ่นเองซีนไหนที่คิดว่า ดูแล้วแบบ ปลื้มมากเลยสำหรับวันนี้สำหรับ อี พี แปด
ตัวสำหรับตัวผมเองผมชอบซีนจบมากๆเลย
อืมอืมเพราะอะไร
เพราะว่าซีนจบมัน มันเป็น feel อบอุ่นมากๆอ่ะพอด้วยความที่ใส่ sound บวกกับการแสดงกับคำพูดคำจาและสิ่งที่พวกเขาผ่านกันมามัน แล้วยิ่งกับย้อนไปตั้งแต่ตอนต้นให้ถึงไอ้นี้มันยิ่งรู้สึกแบบอบอุ่นกว่าเดิมอ่ะมันบวกกับ
อืมอืมอืม
มันเป็น part สุดท้ายของพวกเราจริงๆแล้วมัน
อืมสุดท้ายแต่ ไม่อะไร
ไม่ท้ายสุดอยู่แล้วครับ
อ่ะถูกต้องเฮ้ย ในในอีกแล้วนะคุณหยิ่นเนี่ยอ่ะถามถามคุณวอบ้างดีกว่าว่าสำหรับ อี พี แปดวันนี้ชอบซีนไหน
อืม เหมือนกันเลย ผมก็ชอบซีนสุดท้ายเหมือนกัน ตอนแรกมันจะไม่ มันก็จะจบไปแบบ ยังไงอ่ะ
ดื้อๆ
จะจบแล้วนะ แต่ว่า เออ พอพอมันมีซีนแบบย้อนกลับไปอ่ะ มันเหมือนว่าตัวละครมันได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแล้วอ่ะ
อื
เออ มันมันก็เลยทำให้
ม
รู้สึกผูกพันกับตัวละครมากเลย เออ แล้วก็จบ จบเป็นการจบที่แบบผมผมรู้สึกว่าโอเคมาก ดีมาก
เป็นการจบที่ดีสำหรับซีรีส์สั้นของพวกเราเลยอ่ะ
จบดีมากเลยนะ คือเป็นสี่ตอนที่ทำให้หลายๆคนแบบ อินแล้วก็เชื่อว่าแบบวีวีกับมาร์คมีตัวตนจริงๆคิดว่า
ใช่
กระแสตอบรับครั้งนี้กับการขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์โลก คือมันที่สุดของชีวิตแล้วแหละ อยากรู้ว่าแบบความรู้สึกของของวอกันดีกว่าว่า มันมันปลื้มใจภูมิใจขนาดไหนกับครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราแบบได้อันดับหนึ่งเทรนด์โลกอะไรเงี้ย แล้วก็หนึ่งล้านทวิตหนึ่งล้านกว่าทวิต
เหมือน เหมือนได้เหรียญทองโอลิมปิกอ่ะ
อืมจากจากคราวที่แล้วยังบอกได้เหรียญเงินใช่ไหม
เออ <laughs> ใช่ใช่ คือมัน โอ้ ที่สุดในชีวิตแล้วอะ ไม่คิดว่า จะได้มีส่วนร่วมกับอะไรที่มันเป็นสากลขนาดเนี้ยระดับโลกขนาดเนี้ย
อืมอืม
เออมันมันไปไกลมากเลย มัน
อืมอ่ะสำหรับยินล่ะ
ไกลมาก
สำหรับยินเป็นไงความรู้สึกต่าง
มันมันมัน มันดีใจจนพูดไม่ออกเลยอ่ะเราทั้งหมดสามคนที่อยู่ ในห้องห้องนี้มัน
ๆอืมอืม
ยิ้มไม่หยุดเลยนะตั้งแต่พอเราเห็น
มีคนร้องไห้ด้วยได้ข่าว
พอ พอ
มีคนร้องไห้ด้วย
พอขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในไทยแล้วก็
มีคนร้องไห้ด้วย
คือมันดีใจแล้วอ่ะแล้วอย่าง ผมไม่ได้คาดหวังก็เขาคาดหวังแหละอยากให้มันได้ที่หนึ่งอ่ะแต่แบบ
อืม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  เราก็ไม่คิดอ่ะ
ผมเชื่อว่ามันยากอ่ะมันมันยากแล้ว ค่อนข้างมันมันปลื้มปิติมันปลื้มใจที่ทุกคนรักพวกเราจนทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ดีใจจริงๆนะมัน
คือครั้งหนึ่งในชีวิตใครจะแบบไปได้ขึ้นอย่างเงี้ยมันมันไม่มีเลยนะ
มันคือที่สุดในชีวิตแล้วที่เราได้ไปทั้งที่หนึ่งเทรนโลกที่หนึ่งเทรนไทยแล้วก็ติด
น้อยมาก หลายๆประเทศ
เทรนอีกหลายๆประเทศแล้วก็
แล้วก็ล้านทวิตอ่ะ
มันมันสูงสุดในชีวิตเราแล้วตอนนี้มันคือหนึ่งล้านทวิตครับผม
แล้วหนึ่งล้านกว่าทวิตอะมันมันเกินคนนะ
มันเกินกว่าที่พวกเราเกิดมาแล้วเจอผมสำหรับผมยี่สิบกว่าปีอันนี้เป็น
เออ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 อ่ะพูดถึง
อะไรที่มัน รู้สึกเป็นหนึ่งในความสำเร็จชีวิตอ่ะมันสามารถไปเล่าต่อใน
อืม
อนาคตเป็นเรื่องเล่าของเราได้อ่ะ
ใช่ ยันลูกบวชเลย
มันเป็นหนึ่งบทของชีวิตเราที่มันถือว่า
อืม
success นะครับผม
นี่แบบถ้าสมมติพ่อกับแม่รู้คงแบบปลื้มใจอะเนาะ ว่าแบบอุ้ยทำไมลูกเราแบบ แมสแล้วปะ
ลูกแมสแล้วครับ
แมสแล้วนะ พี่วอรู้ตัวป่ะว่าตอนนี้แมสแล้วนะ
mass แล้วฉัน mass กว่านี้ไม่ได้แล้วแก
<laughs> อ่ะและอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมแป๊บนึงได้ไหมพี่
ทำไม
เดี๋ยวผม ผมขอย้ายที่ชาร์จแบตพี่มาข้างในห้องได้ปะ
อ่ะปิดเลย
เรามาเจอกันแล้วทุกคน
คือต้องไปไลฟ์ในห้องนะครับต้องแยกกันไลฟ์เพราะว่า
มันจะติดสะท้อน
เสียงมันจะสะท้อนนะครับ
และอยากให้ทุกคนเห็นแล้วอยาก
แล้วตอนนี้
และอยากใช้กล้องเดียว
แบตผมจะหมดผมก็เลยต้องเอา
ยกไปเลย
ยกไปทั้งอันเลยใช่ไหม แป๊บนึงนะครับ
คือมันดีใจอะแต่แบบ ผม
ชาร์จแบต
แม่ง ไม่อยากร้องอะเขิน
แหม
มันแบบ เออแม่งสุดอะสุดๆจริงๆ
คือคนคนหนึ่งจะทำได้ขนาดเนี้ยมันมันยากอะ อยากขอบเอางี้ดีกว่า อีกหนึ่งคำถามที่อยากรู้อยากขอบคุณอะไรพี่วอที่แบบพากันมาได้แบบถึงจุดจุดนี้ อยากขอบคุณอะไรพี่วอไม่ต้องเขินกันนะแบบบอกได้เต็มที่เลย
ก็ ก็อยากขอบคุณอ่ะจริงๆแล้วมัน ผมก็มีไปแอบคิดว่าถ้าเราไม่ได้เล่นด้วยกันน่ะ
อืม
หรือว่าตัวพี่ไปเล่นกับคนอื่นหรือตัวผมไปเล่นกับคนอื่นน่ะไม่รู้หรอกว่าผลมันจะดียังไงแต่ว่า พอเราเล่นด้วยกันแล้วมัน มันไปด้วยกันได้อ่ะมันสามารถคือเราทั้งคู่อ่ะสามารถไปด้วยกันแล้วมันมีจุดนี้อ่ะโคตรโคตรมีความสุขที่แบบครั้งหนึ่งได้มาเจอพี่ได้มาเจอ พี่อ่านได้มาเจอหลายๆคนที่ทำให้เกิดเรื่องราวในวันนี้อ่ะแม่ง โคตร สุดยอดอ่ะมีความสุขจริงนะเนี่ย
ร่วมเป็นตำนานด้วยกันด้วย
สำหรับวอล่ะ คือแบบความรู้สึกที่แบบได้มาเล่นคู่กับหยิ่นแล้วแบบ พากันมาถึงขนาดเนี้ยความรู้สึกส่วนตัวคิดยังไงอยู่ตอนเนี้ย
คือยังไงอ่ะ โอ้
พูดได้เต็มที่เลยไม่ต้องแบบอายเขินน้องอยากรู้ความรู้สึกหลายๆคนก็อยากรู้
ผมคิดเหมือนกันเลยว่า มันถ้าผมไปคู่กับคนอื่นหรือว่าคู่กับใครอ่ะมันคง มันคงไม่รู้จะเป็นยังไงมันไม่น่ามันคงไม่ดีขนาดเนี้ยจริงๆเพราะว่าหยิ่นเป็นคนที่ กระตือรือร้นมากแล้วแล้วพยายามมากตอนถ่าย แล้วทุกๆอย่างมัน มันจริงใจตั้งแต่ครั้งแรกเลย อย่างที่ผมบอกว่า ครั้งแรกอ่ะที่เราเจอกันเราเราไม่คุยกันเลยนั่นนั่นก็คือความจริงที่สุดว่าเราเราไม่พยายามเข้าหา กันโดยที่เราต้องหาเรื่องคุยกันก่อนหรือเปล่าต้องอยากให้สนิทเพื่อ เพื่อทำซีรีส์เราออกมาดี
เพื่อจะเล่นไปด้วยกันได้
อืมเราเราไม่ได้พยายามแบบนั้นเลย แล้วสุดท้ายมันสนิทกันเองตามธรรมชาติถึงมันจะระยะเวลามันจะยาว ยาวมากที่เราจะเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วขอบคุณมากจริงๆ
น้องร้องไห้แล้วนะพี่วอ
ว่า
อะไร
น้องร้องไห้แล้วนะ น้องร้องไห้แล้วนะเนี่ย
โอ้ โอ้ ขอบคุณมาก
พี่วอห้ามร้องใส่น้องนะ
ขอบ
คือมาไลฟ์ร้องไห้ใส่กันไม่ได้นะ
ห้ามอะไรร้องไห้ใส่กันนะ
ไม่ขอบคุณจริงๆ
อ่ะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากให้หยิ่นกับวอขอบคุณแบบ
ขอบคุณ
แฟนคลับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเอาเป็นวอก่อนดีกว่า
ก็ เออขอบคุณ
ไม่ต้องร้องนะพี่วอ
ไม่
บิวบิว
ขอบคุณทุกคนจริงๆโอ้วันนี้แบบ สุดยอดมาก มันเหมือนเป็นซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์ของผมหรือว่าของหยิ่นหรือว่าของ พี่ผู้จัดหรือว่าใครทั้งนั้นเลยมันมันมันเหมือนเป็นซีรีส์ของพวกเราเลย คือไม่มีคุณทุกคนเนี่ยมันมันจะไม่มาได้ไกลขนาดนี้แล้วมันจะไม่มีโอกาสจะเป็นซีรีส์ใหญ่ได้ทุกทุกคน ทุกคนเอ็นดูเราทุกคนเห็นศักยภาพแล้วทุกคนอยากให้เราได้ไปต่อจริงๆอ่ะไม่มีทุกคนวันนี้มันก็จะไม่มีเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งของประเทศไม่มีเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งของโลก ไม่มี ความยิ่งใหญ่มันจะขาดความสำคัญไปเลยถ้าเกิดมันขาดทุกคนไป
อืม
ขอบคุณมากจริงๆที่ เออที่ทำทำให้มันมีค่ามีความหมายกับพวกเรามาก
อืม อ่ะยินบ้างขอบคุณแบบทุกๆคนกับแฟนคลับ
ก็เหมือนกันครับผมอยากจะขอบคุณทุกคนจากใจจริงใน ในทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงชีวิตเราในตอนนี้ครับมัน มันมันเรียกว่ามัน มันที่สุดอ่ะมันมันสุดจริงๆอ่ะผมโอ้ มันโอ้ยพูดไม่ออก ขอบคุณนะครับ
ยินร้องไห้แล้ว
มัน มันขอบคุณครับทุกคนมัน
อ่ะพูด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 ไปพูดไป
มันเป็นความดีใจที่แบบ ถึงแม้มันร้องไห้มันมันก็เออมันเป็นความดีใจจริงๆอ่ะ ที่มีจุดนี้อ่ะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วก็ รักทุกคนเหมือนกันครับแล้วก็ดีใจที่ทุกคนรักพวกเราทุกคนเช่นกันครับ ขอบคุณครับ
อ่ะก็ถือว่าแบบภูมิใจอะเนาะ